Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับจิรชัยจากช่องมิตซูเพื่อคุณนะครับวันนี้จะพาลูกค้ามาพบกับเจ้าตัวแอทลีทนะครับผมตัวนี้เป็นตัว หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวสีขาวตกแต่มีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับปกติคือแอทลีทอ่ะเขาตกแต่งมาให้อยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาดูว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเพราะเพิ่มเติมมันก็ทำให้ดูขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูเลยว่าตกแต่งอะไรบ้างครับ ข้างหน้านะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ไททันสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นแบบดำด้านนะครับผมเนี่ย อ่าไททันสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ถัดมาด้านตรงนี้จะเป็นครอบไฟนะครับครอบไฟหน้านะครับผมเนี่ยครอบไฟหน้าเนาะ อ่าจะเป็นประมาณนี้เลยครอบไฟหน้าครับผมเพิ่มความสวยงามมากขึ้นเนาะแล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เลยส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่คันนี้คือแต่งให้ลูกค้าพิเศษเลย คือจะมีในส่วนของอ่าครอบไฟเลี้ยวนะครับเป็นครอบไฟเลี้ยวแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกนะครับสวยงามมากเลยนะครับผม อ่าทำให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นในส่วนของอ่าสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้าตัว Extreme นะครับผมแล้วก็มีหูหลอกสีแดงนะครับผมนะตัวนี้ตัวนี้หูหลอกตัวนี้คือ คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นหูหลอกคือลากจริงไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้มันเป็นตัวตกแต่งเป็นตัวสเกิร์ตคือตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ อ่ามาดูด้านข้างเนาะ ด้านข้างตรงนี้ครับยางก็เป็นยางมอนเตอร์นะครับแม็กก็เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับ ยางหรือว่าแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเลือกตัวนี้นะครับเราก็จัดให้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นซุ้มล้อนะครับอ่าเป็นคิ้วล้อนะครับซุ้มล้อตรงนี้เป็นเป็นของ อาร์ บี เอส นะครับงาน อาร์ บี เอส มันจะแยกนี่ครับสังเกตได้ตัวนี้มันจะมีทั้งแบบแยกแล้วก็แบบอ่าชิ้นเดียวตัวนี้จะเป็นแบบแยกนะครับผมอ่าเป็นแบบมีหมุดนะครับแบบเรียบก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนแต่ว่าถ้าแบบส่วนมากนิยมนิยมแบบมีหมุดเพราะว่ามันจะดูเข้มดูดุมากขึ้นนะครับแล้วก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับอ่าที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้เป็นในส่วนของตัวเบ้ามือเบ้ารองมือจับนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้มันจะเป็นแบบดำด้านนะครับเขียนว่า TRITON นะครับคือแบบนี้ก็จะมีหลายแบบถ้าลูกค้าอยากได้แบบโครเมียมก็ได้นะครับผมอ่าแต่ตัวนี้จะเป็นแบบดำด้านนะครับผม อ่าแล้วก็ ตัวนี้สติกเกอร์มีอยู่แล้วครับตัวนี้จะเป็นตัว แอทลีท อ่าคือเป็นสติกเกอร์ของ แอทลีท มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ roll bar อ่าเดี๋ยวลืมอย่างหนึ่งคือที่เราเพิ่มเติมมาตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าคานหลังคานะครับราวหลังคาตรงนี้เนาะคือตกแต่งให้ลูกค้าตัวนี้มันจะเป็นสีดำล้วนมันจะมีอ่าแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้สีดำล้วนก็จะมีเป็นสีตรงนี้โครเมียมตรงนี้สีดำก็มีนะครับอ่าแต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้เราก็จัดให้นะครับ แล้วก็มาด้านหลังนะครับผมอ่าด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับผมอ่าครอบไฟท้ายอ่าดูเลยครับอันนี้ก็จะสวยงามเลยนะครับผม นี่ครับอ่าครอบไฟท้ายเนาะแล้วก็ นี่นะครับก็จะมีตรงนี้มันก็จะตกแต่งด้วยสีดำอยู่แล้วนะครับผมอ่าตรงนี้เป็นฝาเปิดท้ายกระบะนะครับ อ่า เนี่ยครับเดี๋ยวก็ดูรอบๆคันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวสีขาวตกแต่งเพิ่มเติมไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอ่าตัวนี้มันเป็นตัวแอทลีทเป็นตัวตกแต่งพิเศษอยู่แล้วคือเพิ่มเติมไม่ได้เยอะเลยครับคือใส่ซุ้มล้อใส่อ่าครอบไฟก็สวยงามแล้วครับเราพาดูข้างใน ดูสุดความสวยงามข้างในตัวแอทลีทนะครับผม เนี่ยครับตัวแอทลีทตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับคือเขาจะเอาตัว จี ที Premium อ่าของเกียร์ออโต้มาทำเป็นตัวแอทลีทนะครับผมแต่ตัวนี้จะแตกต่างก็คือข้างในอย่างข้างในจะเป็นเบาะดำนะครับอ่าแซมด้วยสีส้มแล้วก็ตรงหัวเกียร์ก็เป็นสีดำแล้วก็มีลูกเล่นด้วยด้ายสีส้มนะครับผมอ่าหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธ L Auto นะครับผมอ่า นี่ครับปุ่มก็เป็นปุ่ม Push Start แล้วก็จะตัวนี้จะมีในส่วนของระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับผมอ่าเหมือนคล้ายๆปาเจโร่เลยครับตัวนี้ระบบเตือนกันชนต่างๆนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับข้างในเนาะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ตัว แอทลีท นะครับ แอทลีท จะมีอยู่สามสีก็คือมีสีส้ม สีดำแล้วก็สีขาวตัวนี้จะเป็นสีขาวตกแต่งนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ตัว แอทลีท แล้วตกแต่งเพิ่มเติมก็ติดต่อเรามาได้หรือว่าอยากได้เป็นตัวอื่นอาจจะเอาเป็นตัวอื่นเป็นสี่ประตูตัว ตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งเป็นคล้ายๆ แอทลีท อย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับเราจะฝากลิงก์ไว้แล้วก็ลูกค้าสามารถ add มาสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ